วันนี้ป้าน้องจะมาสอนสัจธรรมของชีวิตมนุษย์นะคะ ป้าน้องเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์ลี เมื่อก่อนท่านอยู่วัดป่าของกุ้งจังหวัดจันทบุรี คราวหลังท่านย้ายมาอยู่วัดอโศการามค่ะ อดีตชาติท่านคือพระเจ้าอโศกมหาราชค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็เหมือนชีวิตมนุษย์เนี่ยนะคะ เอ่อ เกิดมา แล้วก็เนี่ยเป็นสาว นะคะ เนี่ยเป็นสาวละ พร้อมที่จะสืบพันธุ์นะคะ เนี่ยเป็นสาวแล้วพร้อมที่จะสืบพันธุ์นะคะ ในที่สุดก็จะแก่ลง เนี่ยค่ะ เริ่มแก่แล้วจะร่วงแล้วค่ะ แล้วก็จะเหมือน เหมือนนี้ละค่ะ เอ่อ ป้าน้องเรียงเป็นรูปหัวใจ ก็เปรียบเหมือนมนุษย์เนี่ย เกิดมาเนี่ย เป็นเด็ก แล้วก็ค่อยๆโตขึ้น พ่อแม่เลี้ยงมาด้วยความยากลำบาก พ่อแม่รักสุดใจ ไม่มีอะไรที่พ่อแม่จะรักไปกว่าลูกอะค่ะ เห็นไหมคะ แล้วพอส่งเสียเล่าเรียนเลี้ยงดู หมดเงินหมดทองไปมากมายนะคะ ในที่สุดก็จะเริ่มมีลูกมีเมีย ก็เหมือนไก่ฟ้าเนี่ยนะคะ ผสมพันธุ์นะคะ แล้วก็จะเป็น เป็นฝัก แล้วก็จะเป็นฝัก ไว้สำหรับที่จะสืบพันธุ์ต่อไปค่ะ ก็เหมือนมนุษย์เนี่ยนะคะ เนี่ย ก็จะผสมพันธุ์แล้ว ผสมพันธุ์แล้วก็เป็นฝักเพื่อที่จะ เอ่อ ขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ เนี่ยเขาก็จะตายลงนะคะ เขาก็จะตายลง เนี่ยค่ะ แต่เขาเป็น อันนี้เขาเป็นดอกไม้นะคะ เขาก็ยังสวยงามอยู่ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็ยังสวยงามอยู่ ถ้าเผื่อเป็นมนุษย์เนี่ย ตายเยอะๆ เราเอามากองอย่างเงี้ย คนจะกล้าเข้าใกล้ไหมคะ ฉะนั้นอย่าทะนงตัวเองว่าเราสวยงาม ร่ำรวย หรือเก่งหรือดี เราเอาติดตัวไปได้ก็แต่กรรมดีกรรมชั่วที่ทำไปนะคะ บางคนเนี่ยบ่นว่าชาตินี้เกิดมาทำไมทุกข์นัก ทำไมถึงจนนัก ชาติที่แล้วเนี่ยค่ะ เราไปทำอะไรไว้ ถ้าเผื่อเราเกิดมาชาตินี้เราสร้างแต่กรรมดี เอ่อชาติต่อไปเราก็จะดีเอง อันนี้เห็นไหมคะ เกิดมาก็มีรัก โรค โกรธ หลง เนี่ยค่ะ ป้าน้องก็จะให้เห็นว่าครั้งแรกเนี่ย หัวใจก็บริสุทธิ์ขาวนะคะ แล้วต่อไปเนี่ย มีความรัก ผิด มีความรักก็คือ เปรียบดอกกุหลาบเนี่ยค่ะ เป็นหัวใจที่มีความรัก ก็จะมีทั้งทุกข์ทั้งสุข นะคะ ฉะนั้นเนี่ย รีบสร้างกรรมดี จะใช้เงินใช้ทองก็ประหยัด อย่าฟุ่มเฟือยนะคะ พอแก่ตัวเนี่ย ไม่มีใครช่วยเราได้ค่ะ นอกจากตัวเราเอง ลูกหลานเขาก็มีครอบครัวมีชีวิตส่วนตัวเขา เขาช่วยอะไรเราไม่ได้เท่าไหร่หรอกนะคะ บางคนก็จะไม่ช่วยเลย แต่คนที่มี จิต ธรรมะบ้าง ก็จะดูแลผู้ใหญ่ หรือพ่อแม่ค่ะ แต่คนที่มีจิตไม่ธรรมะเนี่ย เข้าไม่ถึงธรรมะเนี่ย ก็จะไม่เห็นคุณค่า คุณคิดดูสิคะ คนแต่ละคนเนี่ยมีครอบครัวก็รักครอบครัว มีลูกก็รักลูก แล้วไม่คิดเหรอคะ ฝ่าจะลูกจะโตเลี้ยงลูก แม่อุ้มลูกมาอยู่ในท้องเนี่ยเก้าเดือน ทุกทรมานจะกินจะนอนเนี่ย ทุกทรมาน กว่าจะคลอดเก้าเดือนเนี่ยค่ะ มันยากลำบากแค่ไหน เจ็บปวดแค่ไหน เสียเลือดไปเท่าไหร่ เออหลวงพ่อจรัญบอกว่า แม่คลอดลูกเนี่ย เสียเลือดเหมือนตายแล้วนะคะ เสียเลือดไปเยอะมาก ฉะนั้นเนี่ย หมั่นสร้างกรรมดีเถอะนะคะ อะไรที่มันไม่ดี เอ ทุจริตเนี่ย คิดเหรอคะว่าทำแล้วจะไม่มีคนรู้ ถึงเราไม่รู้เนี่ยค่ะ เออ มันก็จะ คนมีจิตใต้สำนึกก็จะรู้สึกเสียใจที่พลาดทำไปกลับเนื้อกลับตัวนะคะ พลาดไปแล้วเขาก็ให้อภัยด้วย ถ้าเผื่อเรากลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี แต่ไม่กลับยิ่งถลำลึกไปเรื่อยๆ ก็ไม่มีใครเขาให้อภัยหรอกค่ะ ในที่สุดท่านก็จะไป ตายไปก็จะไปสู่อบายมุขนะคะ ป้าน้องเนี่ยถืออย่างหนึ่งว่า เอ่อใครจะว่าอะไรเนี่ยป้าน้องไม่ค่อยโกรธ เพราะว่าพ่อสอนบอกว่าเราโกรธไป จิตเราก็ขุ่น เราสุขภาพเราก็แย่ หน้านิ้วคิ้วประมวดมันก็จะเหี่ยวย่น ฉะนั้นใครจะว่าอะไรป้าน้องเนี่ย ก็จะจำคำสอนของท่านอาจารย์ลี เออ มันเจ็บตรงไหนล่ะลูก เลือดออกไหม เขาว่าเราเนี่ยมันเจ็บที่ใจ มันเจ็บเราไม่เอามาคิดมาผูก มันก็จะหายไป เออ เราเจ็บอยู่อย่างเงี้ยสุขภาพจิตเราก็จะแย่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยสร้างความดีปล่อยวางอโหสิ ที่ป้าน้องไม่ค่อยโต้ตอบใครเนี่ยไม่อยากมีเวรมีกรรมต่อไป ชาติต่อไปนะคะ ฉะนั้นบางคนไม่คิดไม่รู้ไม่ก็จะคิดว่าป้าน้องเนี่ยโง่ไม่โต้ไม่ตอบเหมือนคนปัญญาอ่อน อันนี้คือป้าน้อง ถือศีลห้าตลอดชีวิตค่ะ แล้วปัจจุบันนี้ป้าน้องก็ไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์เท่าไหร่แล้วค่ะ นึกถึงชีวิตมนุษย์ป้าน้องเคยเรียนมหิดล แล้วไปดูเขา โรงงานฆ่าสัตว์ออสไอ้ที่ราชบุรีค่ะอย่าเอ่ยชื่อนะคะ เขาต้อนวัวเนี่ยเข้า เข้าเหมือนเขาทำเหมือนทางเดินที่เราจะเข้าคิวเนี่ยค่ะเขาก็เดินเข้ามาเชื่อไหมคะน้ำตาเขาไหลพราก เขาคงรู้ตัวว่าเขาจะตาย แล้วพอนั่นก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเอาปืนยิงกลางหน้าผากเขาพอยิงเสร็จก็เอาเชือกเนี่ยมัด แล้วก็โยงขึ้นไปข้างบนแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาชำแหละค่ะชำแหละเสร็จก็โยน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 ที่พื้นนะคะ ฉะนั้นเวลาไปซื้อเนื้อสัตว์มาเนี่ย เราก็ต้องล้างให้เกลี้ยงนะคะ ป้าน้องเนี่ยไม่นิยมไปกินอาหารข้างนอกเพราะเขาล้างไม่เกลี้ยงนะคะเห็นนะเขาโยนแล้วเขาเอาเท้าเขี่ยเขี่ยเขี่ยฉะนั้นก็ต้องมาล้างก่อน ให้สะอาด เอ่อล้างน้ำน้อยๆนะคะเพื่อที่จะรักษาเอ่อความ อร่อย เอ่อคุณค่าทางด้านอาหารไว้ แล้วก็มาหมัก จะทำแล้วค่อยเอามากินนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะอันนี้ ดูออกไหมคะว่าป้าน้องทำเป็นอะไร รูปหัวใจค่ะ คนเกิดมาทุกคนเนี่ยก็ต้องมีหัวใจ นะคะ หัวใจเนี่ยจะรับรู้แล้วรับ รับรู้แล้ว เราก็ ปล่อยวางอย่าไปเก็บอย่าไป เครียดแค้นอย่าไปอะไรสร้างแต่ความดีนะคะ เห็นไหมคะ เขาเกิดมาเนี่ยเขาสวย นะคะเนี่ยเขาสวย สวยค่ะเนี่ยไก่ฟ้าพญารอ ก็เหมือนชีวิตมนุษย์เนี่ยค่ะอันนี้กำลังสาวเต็มที่พร้อมที่จะผสมพันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะ ผลสุดท้ายก็คือ เนี่ยค่ะตายป้าน้องก็เอามาจัดเป็นรูปหัวใจให้คติว่า มนุษย์เนี่ยตายไปเนี่ยเอามากองรวมกันอย่างเงี้ย ใครจะกล้าเข้าใกล้ ไหมคะ ใครจะดูไหมคะ ว่า เออมีแต่คนกลัว แล้วก็จะขยะแขยง แต่สัตว์เนี่ย อันนี้ธรรมชาติเขาสร้างสรรค์ค่ะ เขาสร้างมาเป็นเหมือนรูป เอ่อ ไก่ฟ้าพญารอค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เขาร่วงป้าน้องก็เกิดแนวความคิดว่า อันนี้จะสอนเป็นธรรมะได้นะคะป้าน้องก็เอามาจัดเรียงเป็นรูปหัวใจ แล้วก็จะมีดอกไม้เห็นไหมคะ ดอกไม้ครั้งแรกก็เหมือนเด็กอะค่ะ บริสุทธิ์ขาว ต่อไปก็มีความรักสร้างครอบครัว ก็จะมีทุกข์สุขผิดหวังนะคะ ก็จะเปรียบดอกไม้เนี่ย สี สีขาวปนสีม่วงก็ทุกข์น้อยหน่อยก็ขาวม่วง ม่วงน้อยหน่อย ทุกข์มากก็จะม่วงมากค่ะ ดอกกุหลาบก็คือความรักค่ะ เห็นไหมคะ บางคนถามป้าน้องว่าเวลาป้าน้องถ่าย ถ่าย YouTube เนี่ยป้าน้องให้ใครถ่าย ก็แล้วแต่โอกาสค่ะ ถ้าเผื่อไม่มีคนถ่ายให้ป้าน้องก็จะถ่ายเอง แล้วก็ตัดต่อเองค่ะป้าน้องจะตัดต่อเอง โครงสร้างเนี่ย เอ่อ หัวเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยป้าน้องก็จะคิดขึ้นมาเอง แล้วก็พูดโดยไม่ต้องใช้บทเลยนะคะ เออจะเห็นว่าบางคนเห็นป้าน้องทำดีเนี่ย ก็จะหาว่าป้าน้องเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้า หรือเป็นโรคจิตชอบอวด ชอบอะไรว่าตัวเองดีเก่งไม่ใช่ค่ะ จุดประสงค์ที่ป้าน้องทำเนี่ย เพื่อที่จะเป็นวิทยาทานค่ะ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่มีอะไรที่สูงสุดเท่ากับการให้อภัยทาน หรือการให้วิทยาทานค่ะ เอ่อ มีคนถามว่าป้าน้องทำเนี่ยได้เงินมากน้อยแค่ไหน ป้าน้องขอตอบค่ะ ป้าน้องเงินน่ะใครก็อยากได้นะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ผู้ติดตามค่ะ ถ้าเผื่อสนับสนุนช่วยกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ดีๆมา เนี่ยมันก็จะสนับสนุนให้ได้เป็นเงิน ตอนนี้ป้าน้องเว้นไปสี่เดือน มันมีปัญหานิดหน่อยนะคะ ระวังนะคะ เอ่อ เรื่องคนเข้ามาหลอกลวงเนี่ย เขาเห็นเราทำอะไรเนี่ย เขาเข้ามาอย่าไปเชื่ออะไรนะคะ ไม่มีใครรักตัวเราเท่าเท่ากับ เราหรอกค่ะ คนอื่นก็หวังผลประโยชน์ทั้งสิ้น เห็นไหมคะ อันนี้จะเห็นว่า เนี่ยป้าน้องจับใช้วิชาศิลปะหรือวิชาอาร์ต ก็จะหันหัวไก่ฟ้าเนี่ย เข้าไปให้เห็นถึงความสามัคคีความแม่ แน่ แน่ มั่น ที่จะเดินไปทางเดียวกันค่ะ ในครอบครัวก็เหมือนกันนะคะ มีอะไรเนี่ยคุยกันปรึกษากัน เอ่อ ช่วยกันแก้ปัญหา จะทุกข์จะสุขเราร่วมกันค่ะ เขาพลาดไปเราก็ให้อภัย นะคะ อย่าไปโกรธ อย่าไปซ้ำเติม เพราะเวลาคนทุกข์เนี่ย เออทุกข์มาก อย่างป้าน้องก็เคยผ่านความทุกข์นะคะ ทุกข์มาก แต่ป้าน้องไม่เคยคิดจะฆ่าตัวตาย เพราะมันบาปค่ะ ป้าน้องก็จะคิดว่า เราเคยทำเขามา เพราะแวะมีพระเคยสอนป้าน้องว่า ถ้าเผื่อ เออ เรา เคยทำเข้ามาเนี่ย เราก็ต้องรับกรรมอันนั้นไม่มีใครหนีกรรมพ้นค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รับฟังป้าน้องค่ะ